สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้าไปดูกันหรือยัง ในข่าวช่องวันในวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2566 ที่น้องกีต้าร์ได้ไปร้องเพลงเสียงแคนจากแมนชั่น ที่เพิ่งฉลองแชมป์100 สมัยไปหมาดๆนะครับ ฟังเพลงที่น้องกีต้าร์ร้อง เพลงนี้แล้ว เพราะมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และพิธีกร 3 ท่านได้สัมภาษณ์ในคำถามแรกของพิธีกรนะครับ ที่ถามว่าครั้งแรกที่มารายการดวลเพลงชิงทุน คิดไหมว่าจะมาถึง 100 สมัย โดยน้องกีต้าร์ได้ตอบไปว่า ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน และไม่ได้คิดว่าจะได้แชมป์ด้วยซ้ำไป ความตั้งใจคือ อยากมาสร้างตำนานให้คนได้จดจำ และน้องกีต้าร์ยังได้พูดถึงในเรื่องการหมุนวงล้อ จนได้ฉายาว่า น้องกีต้าร์5,000 และไปไหนมาไหนก็มักจะมีคนเรียกน้องกีต้าร์แบบนี้นะครับ และน้องกีต้าร์ได้บอกว่ากดดันมากกว่าจะมาถึง 100 สมัย ต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงที่เป็นตัวเต็งอีกด้วยนะครับ และทางรายการก็พยายามหาคนที่เก่งมากขึ้นเพื่อมาท้าชิง น้องกีต้าร์ได้บอกวิธีในการวางแผนและในการหาเพลงมาเอาชนะคู่แข่ง โดยมีการเตรียมตัวเพียงแค่ 7-10 วันเท่านั้นเองนะครับ ในการแกะเพลงเกือบถึง 20 เพลงเลยทีเดียวนะครับ และเตรียมตัวหนักมาก ซ้อมหนักมาก พิธีกรยังถามอีกว่าหนูตั้งเป้าไหมว่าจะได้แชมป์กี่สมัยดี น้องกีต้าร์ได้ตอบไปว่ายังไม่ได้ตั้งเป้าไว้ ไปเรื่อยๆ และพิธีกรยังชมน้องกีต้าร์อีกด้วยว่าทำไมเสียงดีขนาดนี้ และนี่คือเรื่องราวของน้องกีต้าร์ในรายการเที่ยงวันทางช่องวันนะครับ ในรายการล่าสุดที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูคลิปเต็มได้ในช่อง YouTube ในวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2566 ได้เลยนะครับ และจะมีภาพในรายการดวลเพลงชิงทุนล่าสุดนะครับ ที่น้องกีต้าร์ร้องเพลง ในบทเพลงพิเศษอยู่ในใจเสมอ น้องกีต้าร์ได้ร้องเพลงแทนความรู้สึกและแทนการขอบคุณที่เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ และน้องกีต้าร์ยังบอกความรู้สึกในรายการอีกด้วยว่า ดีใจมากค่ะ หนูเดินมาไกลมากสำหรับเวทีแห่งนี้ สมกับที่หนูรอคอยมา 3 ปีเต็มเลยทีเดียว ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำลังใจมาตลอด ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ช่วยคอมเมนต์ให้หนูเอาไปปรับใช้ ไปปรับพัฒนาตัวเอง ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ทุกคนทั่วประเทศที่ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจหนูมาตลอดในทุกๆแมตช์ในการประกวดบนเวทีนี้ และสำหรับหนูถือว่าสุดยอดมากแล้วที่มาสู่จุดๆนี้ และนี่คือภาพแห่งความประทับใจในรายการล่าสุดนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องกีต้าร์ให้ได้แชมป์หลายๆ สมัยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ในทุกๆเรื่อง สวัสดีครับ